ต้อยม่วงพ่อหมูในโลก ยิง ต้อยม่วงในโลก
ย่างออกจากกันว่าหันกับถามกันว่าไปหยัง เราเงียบให้
ครัวอีสานมีเมนูอย่างครับมื้อนี้
รู้สึกว่าสิมีแขกซะนี่ ย่างซี่โครงหมู
ซี่โครงหมูกับ
กุ้งแช่น้ำปลา
มีเนื้อจังหน่อยครับ
กับเนื้อ
ลาบเนื้อ
เนื้อไว้ให้ลุงนมมาเฮ็ด
ลาบแซ่บ
ใส่
ย่างซี่โครง ครัวอีสาน แต่ต้มม่วงห่มม่วงคือเก่าครับ โอ้ย หมกม่วงพวงนี่กินส้มเป็นตาแซ่บขนาดเลย
ปลูกเอง
ปีกไก่ทอดบ่
ปีกไก่ทอดค่ะ
ไม่ใช่ผงชูรส
ใส่ทั้งรสดีทั้งผงชูรสใส่หอดน้ำตาลไปละคลุกกันก็สิใส่เกลือใส่น้ำปลาใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้มหนังหมู
ต้นม่วงนี่ไป ปาดใส่ง่ายนะ
โอ้แล่นตำต้น แล่นตำต้นมะม่วงตึงไปนะ
แม่งไปเหรอใส่ง่ายแต่ว่าโอ้บุหรอบุหรอ
ไปแล้วลูกกู
ได้ยินเสียงลากไม้คาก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 อยู่วัง
เสาแตกเลยว่ะ
บายต้อยม่วงกินกับแม่นก็ได้บุ
ต้มหนังหมูไว้ให้ยำ
ยำหนังหมู ยำเขาบุหรอ
บ้าเหรอหนังหมูมันบ่ได้แข็งเลยเหรอเฮ้ย นี่เอาอันนี้ไปขึ้นป่าเลยได้เนี่ยขึ้นไปเฮีย
ของผู้ใดของเขาด้วยเหรอ
กระช้อนไปขึ้นป่าเนี่ยกระช้อน ไปหาเตรียมอันนี้
จะเมียง มันบอกได้สำหรับบอกหนังหมูแม่
เออเอาสำนีนะซื้อมาสำนีละ
ทอดไก่
จังหวะ
มันก็เป็นคึมๆมาเนาะครับบ้าน ก็เป็นคึมๆมาเหรอลุง
โอ้ยมือตื่น
เอามาฮอดพอดี
แห้งขนาดวะ
มาฮอดพอดี คือแอบแท้จอดที่รถกลางรถเออ มาฮอดพอดีมาฮอดพอดี
ขี้เขาไหมผม
เจ้า บ๊ายบายกันเลย ยิ้มใจ นี่ล่ะมันยังเย็นดี
ฝนจะมาทำยี่หล่าแล้ว เลิกกับ
โอ้ย เสียงฝนครับ
โอ๊ยไปเก็บยางบ่ได้นี่ขายยางก็ เอาไปอ้างเอาเยอะ
เอานี่นะมันจะมีความสุขมันจะอบอุ่นเนาะป่ะ
เออมีโค้งเลยเนี่ย
เออ เอาอย่างอยู่นี่ ต้องฟักอยู่นี่ออกไปว่าได้ครับฝนตกมื้อนี่แง่กันแล้ว
ไปว่าอะไรเนี่ย
เขาก็พอดีละครัวนี่ แต่เทียบกับท่าห้างกันเทียบกับท่าใบเดียวก็100 ล้านเขาครัวแบบไง
แล้วมันตั้งว่าอะไร
เออ เขานี่แม่หมู
ลาดไปเขากับยาเขามา เขา
น้ำถือคุณลูก โอ้ ร้อยเลือดเลยบ่
บ่ละมันเดี๋ยวมันก็
แค่นั้นแล้วเนาะมันซึมเขาเนาะ
มันได้เข้า มันก็เข้า
โตนไปแต่ละแม่น
อะไรคะกุ้ง อยู่ในตู้เย็น เราแยกร่างมันค่ะ เราไม่ให้มันมาด้วยกัน
หลับนิดนึง หลับตั้งแต่วงกลมที่ผมก็เต้นอีกคือของมาบ้านอีกก็ได้ว่าเวลาตื่นได้แล้วตื่นแล้วเวลาตื่นได้แล้ว
โอ้นี่ออมบอก เอาเนี่ยมันสีเศร้าเลยลูกสีเศร้าแล้วสีเศร้าแล้ว
พ่อไม่รีบเพราะว่าพ่อเปลี่ยนเสื้อผ้า
เฮ็ดยำครับเนี่ยโอ้บักพริกไหมเนี่ย ผสมเนื้อเป็นแซ่บครับ
ที่มันกินเผ็ดนะคะ หลายว่าหมูแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ถามหาคนหลายเพราะตอนนี้มาหลาย ไปแล้วฝนตกน้ำมัน
บ่หลับบ่นอนบ่หมดแดง
อยู่ได้ค่ะอยู่ในห้องก่อน สั่งไป
สมุนเจ้ามาหลายแต่หมดแดง
กินแต่เมื่อวานก็ได้ไปเลย
โอ้ยมันอยู่ลงมาจากกบไม้เนี่ย
ไม่ใช่กระบอกไป
โอ้ใจดี มันบ่ได้ไอ้หมูหรอกมันน้ำ โอ้ออมไหมมันจะเสียบตัวลุง
ซอยหอมมันจะลาบผม
เนี่ย
ใบหูดมันซอย
คืออบอุ่นเหรอเขามือนี่
โอ้ปนเจ้าลีลาอัน
เบิ่ง จะก้นสีหาก้นนี่ แม่เอาทางอันนั้นไม่พ่อนะขยะ ถุงขยะ
ไม่ไหวว่า มันไม่เกิดกันที มันต้องซื้อไปมันต้องซื้อไป ดีเด้ รถตู้ยังพอได้อยู่หรอก
นี่ได้รถ
รถที่บัตร รถตู้มาแบบ
คือเข้ามานั่งกินแบบนี้ไป
ฝนตกครับแต่อบอุ่นมื้อนี้โอ้ยฝนดีคักเด้อ
เอารถที่ประตูนี่แหละไปต่อย
หันมาทางนี้ครับ
เฮ้ยทุกคนแม่ไม่หมดเลย
ติงไม่ได้เลยมื้อนี้กลัว ฝนตก เอวารินน้อย เดี๋ยวขึ้นไปนั่งกินข้าวพุ่นละ
คนนั่งบ่ได้ละมึง
พูนโซฟาพุ่นละไปนั่งโซฟาลุง
คุณฟ้าลุง
โต๊ะกับเขาพุ่นละเดี๋ยวไปกินพุ่นละ
นี่เสียงเกิด คืออุปกรณ์เครื่อง
โอ้เคยผิดครับเสียลูกพี่แก้วกับเพียนนี่ละ
ยำบอ
บ่
ยำที่ลูกกินอะไรนั่น
คุณเหรอ เรียบร้อยแล้วบ่ลุงนั่น
บ่
โอ้
ไม่ได้ปรุง
ไม่ได้ปรุง
พูดกันล่ะ ที่คือมันเป็นรถเจ้าของ ถ้าเป็นรถเจ้าของ
ไม่เผ็ด ต้องหั่นพริกใส่ใหม่เพราะว่ากลัวคนกินเผ็ด
ใส่พันสองพันสามพัน
เอานิ้วใส่น้ำได้หรือไม่ เข่าจะเรียกกันไกล มันใส่อยู่ตลอดมันเข่าเลย โอ้ต้องคุยกับคนหลับละ ปัดดูปัดดู บ่ได้อยากเอามาหลายอยากกินบ่เบิด
ก็มีแล้ว
ลาบเป็นน้อยนี่
ลาบก็มีแล้ว
กินกับบักม่วงต้ม
รสนี้บ่
กินเหมือนลุง
ใส่วะ เอาออก
อันใดขายเคียงบ่
ใช่เคียง พอดีว่าหัวเกียร์ใช่ไหม
เออ ไอ้เตือนเบิดเลยบ่ได้มา อย่างไปเสียบอยู่เนี่ยหนาวๆเนาะ เรียบร้อยแล้วครับกับข้าวเฮา ง่ายไหมจะพุ่นครับ มันเปียกเจื้อนฝนตกไม่กินนี่ มาเด้อครับเด้อมาอยู่มากินด้วยกันครับ ลาบเหลืออ้อมครับ เหลืออ้อมอยู่ ยำ ฝุ่นมุ้ยหมองนั่งเหรอครับฝนดีครับ เมนูมื้อนี้ครับ แซ่บๆอีกแล้ว <coughs> มาครับมากินข้าวน้ำกันมาเด้อครับเด้อกินข้าว เดี๋ยวปะทอดเนาะ ย้ายสถานที่กินมื้อนี้ฝนดีครับ มาเด้อครับเด้อแซ่บๆน้ำกันครับ โน่นท่านได้ชิมก่อยอยู่ ไม่ว่าแซ่บอยู่แล้วหรอวะฝีมือลุงนม เดี๋ยวเบิ่งดูป้า คักเถอะวะ เนียนดีขนาดแล้วฟัก สุดยอดครับผม
เดี๋ยวมานี่มาลูกมา หนูไม่เอาพัดลมเปิดให้เพราะว่า
กินข้าวแซ่บๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้ออยู่ดีมีแฮงถึงรางวัลที่หนึ่งครับมาครับมากินข้าวน้ำกันครับผม
เพราะว่า